สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพครับ TK บ้านสวนที่ดินนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ คลิปนี้จะพาไปดูแปลงไหนไปดูกันครับ สวนผสมนะครับ ทุเรียนมังคุด สวยสมบูรณ์มากนะครับ น่าซื้อมากครับแปลงนี้ครับท่านผู้ชมครับ หลายๆท่านก็ชอบแบบนี้นะครับ เป็นสวนผสมนะครับ ดูแลง่ายนะครับ เนื้อที่ แปด ไร่เศษ พิกัดวังแสม อำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรีนะครับ เอกสารเป็นนสสามกนะครับ ล้อมรอบไปด้วยโฉนดนะครับ สวนข้างๆ เป็นโฉนดหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นท่านยื่นได้เลยนะครับ ราคายกแปลงเพียง ห้าจุดห้า ล้านเท่านั้นนะครับ นี่ครับ ดูแลค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ ผู้ขายยินดีนะครับ ดูแลให้เลยนะครับ ก็ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนัดดูสถานที่จริง ต่อรองราคาได้ครับ นี่ครับ สวนอุดมสมบูรณ์มากครับท่านผู้ชมครับ น่ารักสุดๆครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ TK บ้านสวนที่ดิน ขณะนี้ เอฟ ซี หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ท่านนะครับ เพราะฉะนั้นท่านฝากขายได้เลยนะครับ ติดต่อแอดมินได้ ใต้คลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม